สำหรับกิจกรรมในครั้งนี้จัดขึ้นณศูนย์อบรมเยาวชนกาญจนบุรี อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งมีคณะผู้บริหารการศึกษา ผู้อำนวยการโรงเรียน และคณะคุณครูเข้าร่วมอบรมจำนวน 160 โรงเรียน โดยได้รับความเมตตาจากพระมหาวีรชัย วีรชโย ประธานศูนย์อบรมเยาวชนจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานสงฆ์นำคณะผู้บริหารการศึกษา ผู้อำนวยการโรงเรียนและคณะครู สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย จากนั้นนางทองพูนสร้อยดอกจิก ผู้อำนวยการกลุ่มนิเทศติดตาม และประเมินผลการจัดการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขต 1 ผู้แทนคณะกรรมการจัดงาน ได้กล่าวรายงานต่อประธานในพิธีคือ ดร.บุญส่ง โซยรัม รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากาญจนบุรี จากนั้นเป็นพิธีมอบสื่อการสอนคุณธรรม แก่ตัวแทนสำนักงานเขตจังหวัด 3 สังกัด ได้แก่ 1. ดร.บุญส่ง โซยรัม รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากาญจนบุรี 2. นางทองพูนสร้อยดอกจิก ผู้อำนวยการกลุ่มนิเทศติดตามการประเมินผลการจัดการศึกษาสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขต 1 และ 3. นางกมลวรรณ มนประสิทธิ์ ผู้อำนวยการกลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษาสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขต 2 พร้อมกันนี้ผู้เข้าอบรมยังได้รับฟังโอวาทจากประธานสงฆ์ทำให้เห็นความสำคัญของการฝึกอบรมให้เด็กเยาวชนเป็นคนดีมีศีลธรรม โดยการใช้หลักสูตร 7 บทฝึก พัฒนานิสัยบัณฑิตนักปราชญ์เป็นหลักในการพัฒนาเยาวชนต่อไป นอกจากนี้ยังได้มีการอบรมเชิงปฏิบัติการ โดยได้รับเกียรติจากคุณอนุสรณ์หนองนา วิทยากรผู้เชี่ยวชาญจากสถาบันการอบรม Cap Vision เพื่อการเรียนรู้และพัฒนาความเป็นผู้นำ ได้ให้ความรู้ความเข้าใจพื้นฐานเชิงลึกใน 7 บทฝึกพัฒนานิสัย บัณฑิตนักปราชญ์แก่คณะครู เพื่อให้คุณครูเข้าใจหลักการสำคัญในการนำไปฝึกฝนพัฒนานิสัยให้กับนักเรียนของโรงเรียนต่อไป ส่วนในช่วงท้ายเป็นการมอบสื่อแก่โรงเรียนที่เข้าร่วมอบรม โดยได้มอบสมุดบันทึกความดีแก่โรงเรียนที่เข้าอบรมทั้งสิ้นกว่า 18,000 เล่ม สำหรับการจัดการอบรมในครั้งนี้จัดขึ้นโดยดำริของหลวงพ่อธรรมชโย ที่ท่านได้เล็งเห็นว่าทรัพยากรมนุษย์เป็นทรัพยากรที่มีคุณค่ามากที่สุดในโลก ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกล้วนมาจากมนุษย์ทั้งสิ้น และแหล่งที่จะให้กำเนิดมนุษย์ที่มีคุณภาพนั้นมีด้วยกัน 3 แหล่งนั่นก็คือ บ้าน วัด โรงเรียน ด้วยความสำคัญนี้ หลวงพ่อธรรมชโยจึงได้มีดำริให้ทางชมรมพุทธศาสตร์สากล ร่วมกับศูนย์อบรมในจังหวัดต่างๆ จัดการอบรมโครงการฟื้นฟูศีลธรรมโลกขึ้นมา เพื่อช่วย support โรงเรียนต่างๆ ให้ขับเคลื่อนทำการผลิตบุคลากรที่มีคุณภาพไปสู่สังคมต่อไปค่ะ